กราบทักทายสบายดีท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับ NongLat สายกินอีกคือเก่าเนาะ เอ้ย โอ๊ยโอ๊ย <laughs> น้าคือหมานี่ อ่า ในบรรยากาศเนาะ เราก็สิไปป่าไปดง มิ้นน้ำบ่อาบเฮานี่ เราก็ก่อนไปเนาะ จะเป็นเป็นตาซัง ก่อนสิไปรับชมเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อ ไปเลย ไปแม่ เอาดาวขึ้นเทิงเรือนบ่ดิ่ง อื้อ วิ่งวิ่ง ไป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  ตักมาซะบ่ น้ำบ่ได้อาบท่านผู้ชม ไปสอง ในขณะนี้เราก็นั่งท่า โอ๊ย สาวสาว ปังปังปัง ไปกับท่านพี่ อุ้ย เอ้ยตะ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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ แม่มันดังบ่ได้แม่ นี่ สวัสดีก็ <laughs> คือเสือนี่ น่ามาได้ใช่ปะ เปลี่ยน แล้วก็นั่งรออีกประมาณสักครู่ พรุ่งนี้แล้วสินะ ทำไมไม่มีตังค์ ทำไมไม่มีตังค์ไปเรียน ตังค์ก็ไม่มีค่าห้องก็ยังไม่ได้จ่าย เมื่อตอบคำถาม ไปเลย อุกอัง ซาดานางกะซามิ เอามึงไปขายนี่วะฮะ เอามึงไปขายนี่บ่ บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้า ผ่านนำพา หาหน่อไม้ อืมหมอก
ได้แล้วฮะ
น่าอย่างจุจี
สวัสดีค่ะ เออ ไม่ได้ตี
<laughs> มีปรี
ได้บ่จุดจี
โอ้
สวัสดีค่ะ
นี่เนาะท่านผู้ชมเราก็มาฮอดป่าไผ่เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็สิข้ามไปทางนั้นคือข้ามบ่ได้มาตีนเราเป็นแผล ลงไปไหน เราก็ได้อ้อมเอาทางนี้เพราะว่าเราลงบ่ได้ ย้านตีนเปื่อย ย้านแผลมันเปื่อยท่าน เราก็อ้อมแอ้มไปนำหมู่นี้แหละ หาฝากนี้ให้เขาหาฝากนั้นเนาะ อ่า อือหือ จักจั่น เอาลงไปพุ่นเลยบ่นี่ ตามนายพรานไปเลย เสือ นี่เนาะ ต่อไปมันก็สิเป็นห้วยแบบไผ่อ้อมคนละฟากทางเนาะ เข้าไปบ่ได้แล้วมันมีแต่น้ำ ร้องไห้กี่ครั้ง นี่ อ้าว มาบ่ทันเขาติซั่นนะ
เขาจนเบิร์ดตกบกว่ะ
โอ้ จะมาเป็นจั่งซั้น เจ้าคือปกมันไว้โอ้ย
น้ำลายอยู่เนี่ยก็เดียวพวกไอ้นอนมันกำลังเกิดพวกบกว่ะ
อืม บ่ทันเขาซ้ำ
จ้า
โอ้ แป้นดักเซิกเด้
เอาห้องกูจนเบิร์ดน้ำเอ้ยคุดแต่คุดว่า จะได้กินอยู่ปะเนี่ย
มีแต่ซื้อเอาอย่างเดียวแล้วแหละนี่
เอากูบอกว่ะ
เจ้าคือปกมันซั่นน่ะ
เดี๋ยวมันกูเอาสุดก่อนกูว่ามันยังเขียวโปกมันขาว
โอ้
เดี๋ยวนี่ยังเหลือนอนหนึ่งเตามาซักอ้าวใส่เสียง
เสียงก็ได้อำ
อ้าว
เสียงอันเดียวเออนั่นที่เราอยู่ถึง เวลา
ขาวขาว
บ่
เขาผ่านคุด
<laughs> พอได้หลายเด้
เพลงกูพูดอีก โอ๊ยนี่ก็สู้ทีเนี่ย
เม็ดราง
มันแบ่งเอาจนเบิดหมอ
แบนเป็นแบน คือว่าหน้าบ่มีเนาะ
อืม เรื่องเฮาเชื่อเลยเห็นบ่
อืมได้น้อยใหญ่เติบได้ซั่นนะ
อุ้ยสิบ่บ่ได้ทอนพี่น้องเอ้ย
เนี่ย อ้าว มีฝากนั่น
เราเห็นแบบนี้ เอาขาวขาวเตา
เออ
ดูเลยเด้อมันบ่มี
บ่มีเสียมเนาะ
มันมีน้ำแหลมหัวเสียบโลกหมอ
เด้ ดีกว่า
มีก็มีอีจังก็มีโอ้
<laughs> ครบชุดในนี่ ตอนน่ะ
อุ้ยที่มาแข็งแท้
คือเสียงผึ้งบ่
เสียงแมงบะ
แมงวันยังสิมาอยู่ป่า
แมงบะแมงมีครับ
โอ้ยเก่งขาวอยู่ก็หักเก่ง
แก่บ่
โอเคดอก แต่เปลือกมัน
เปลือกมันแข็ง
เปลือกมันต้องแข็ง เอา นอนหนึ่ง เอาไปย่างขนมันนี่
จ้ะปอกออกด้วยหรือเป็นหยังว่าข้อยหนัก
โอ้โห
บอกก็แบะ เจ้าอยู่เจ้ากระป๋อ
หนักมากนะเนี่ย
มึงตีเนี่ยค่ะหักเอากูเห็นเด้อมาเธอก่อนเนี่ยกูเอา
น้ำก็กินจนสิเบิดแล้วยังวะ บ่ โอ้ยโย
เอาไปเบิดสองที
ถ้าเขาเอาเบิด
นี่เด้ กูขาหนึ่งสามดวงกู เอาเตาเอาผ้าไอ้เด้อกูจะเอาตัวนี้
เอาศพมันไปนำ
บ่เอาใส่กระตา
ม่วนจะได้
เอาบนก่อนนั่นหันทางไปจะสีชุดโด
มันทางไปเลยมันอยู่รูมเห็นบ่
เออคุดเอาไว้บ่มีแต่ขาวๆหัว
ผักก็ได้
บอกค่อยกว้างคุดบ่บ่แล้ววะนอนใหม่ทุ่มโหยังไงเขาไปคุดแล้ว
แม่นความเดาเลย
น่าจะนอมันปวดตัวเองคุด
ต้มกินป่นนี่
นี่จิ ก็ไปแก่เขาบ่ทากเอาดู เออ
มันแก้ทางนอกมันบ่
เออ
อืมเขาไปจ่ายที่เนี่ยซะ
โอ้ยสิฮอดเลย
จังเบาบ่
เอาเอาเอา โอ้ยแรมยังแหละของมันเว้ย ไปไป
ไปทางไหน
มาเขาก็เขามาเบิด สินั่งอยู่นอกก็บ่นั่ง
มันบ่มี มันหวงเอา
<laughs> แลนถ่ายเลยเอาไป โอ้ยตื่นกันเนาะ จะได้ที่เจ้า
เจ็บมีดเด้อ
ชิมเลยเดี๋ยวนะ บอกกันให้เสร็จไป
นี่วะเนี่ย ตู้ก็เอาหกคำบ่มีบ่
บ่บ่มีแต่เขาเอาอย่างมา
ผู้ใดอ้าว
จัก
โหดีดี
เอาก็เอาว่าจงอีกได้
โจมตะเตาหนึ่งเดี๋ยวเฮ็ดบ่
จงก็จงก็เตาหนึ่ง
เตียงเนี่ยไปเอ้าเดี๋ยวอย่างอันหนึ่งเตียงขึ้นในใจแต่หัวมันก็เอาไปมันไปนะ ที่ตะกุกมัน โอ้ แต่สั่งอยู่ดี
หัวโค จงก็จงก็จะสั่ง
ดูองศากันขนาด
เขาตัวให้เขาไปหา
นี่ไงถ้าตาหาบ่เป็นมันจะบ่เห็นเนาะ
อืม
มันบ่ ตั้งเกิดเขาก็เห็นกันเนาะ
เห็นแต่หอยเขาเอา
ถือฟองแต่ฟองหอยเขาเลย
นั่นเด้อ อันอยู่เพื่อนหา แบบหามาบ่ได้นี่ก็หายได้
เอา บ่ได้ก็สิหายซั่นบ่
อ้าวก็เถอะ
มันบ่ไล่ทางไหน
แล่นหนีปลาเบิด
ได้ เสือเดี๋ยวจะไป
พี่เต้น พี่เต้นมา แม่ละตีแล้วเป็นปาละตีแล้วเป็นอีหยังวะ มือมือก็ได้เฮ็ดอยู่กับมือนั่นเด้
อืม
ค่ะ
มีหยัง
สาวน้อย
โย่
เขาไล่อยู่กับเพื่อนก็หาย
ได้เฮ็ดอยู่กันก็
ไปไปหอดบอนที่มันแบบ เป็น เป็นอะไรวะ เออ เอาลงไปเด้ออันบ่มีวันนี้สาวได้ เอาจะหาว่ามันบ่มี
เอ้ยจะมันเกิดบ่
เอา
ดูแต่ก่อนเอามา เหลือก่อน
เบานอมันนี่นะ
แหกขี้อยู่
มีบ่
บ่มีดอกมีแต่ห้อยเอาเอาหมอกไงเนาะเขาเนาะ
เกิดร้ายก่อน
โอ้ เขาเอาแล้วแล้วเจ้า
บ่ก็เพราะมันเคยปงกูเคยเอามันเกิดก่อนโมก่อน
สงสัยแสดงว่า โอ้โหแสดงว่าเขามาเอาแล้วเด้อติ
แหลมเนาะ เขาเอาไปมันนึง
ว่าแล้วมาเอาบักหนึ่ง
เบิ่งหนึ่ง ไปล่ะ
เปลือก บอก
เรียกอีมกไปอีมกเอา
ว่าเลาคือสิดู๋คุมื้อแท้
บ่เอาแต่มือก่อนแต่มืออีแดมส่วงผมอ่ะ
โอ้ เอามื้อนั้นเอื้อยหมูเลามา
โอ้นอมันใหญ่สักดางอยู่ก่อนน่ะแต่ละเทื่อ
ได้แล้วแกงหนึ่งซั้นนะ
เห็นบ่อ่านบ่ โอ้ย พูดก่อนเมื่อไหวดิ เอา
<laughs> ขุดกอมาไว้ สิเอามาไว้สิได้ซั้นน่ะ
บ่ายสามมื้อ
<laughs>
ก็สะก่อนนั่นแหละมันโกงได้กูหมอ
พ้อแล้วว่าขุดกอมันมาไว้ ผู้ใดสิแบกเมือบัดนี้
มึงก็
<laughs> สิถือกะต่านี่สิปลิว
โอ๊ยบ่เหลือให้พ่อนอพ่อแดง
เหลือแต่แหนงน้อยน้อย
พุดมันคนโหลดแล้วมือ
จนมันเป็นโกนโลดบ่
เฮ้ยกวางเลยตัวนึงหาเดี๋ยวยางยางเด้อเอาตัวตัวเป็นแป้ง
<laughs> บ่เกี่ย แบบหาเห็ดน่ะเนาะ คันเห็นตัวมันโผล่ก็เอาแต่ตัวมันโผล่
กูเห็นตัวขาวๆกูว่าคุดเอาที่ว่าบ่บ่อีสานว่ะกูก็คุดผู้เดียวหกหนอมีแต่งามๆมองหันเลย กูหาเอา หกหนอสองหนอสองหนอเลยหนอนี่ดิ ฝาดว่าไปเมื่ออะไร
<laughs>
เมื่อนั่นดิไปผสมเขาจะเมื่อ
ว่าแต่ตก
หาไปหาไปปลาตัวนี้เนี่ยบอกว่าเพิ่มชีสเสียหายแล้ว
บ่
ยายอีกนึง
แบบ
เสียมกับเสียมอันเดียว แกงคือมาผม เอาเอาไตเตา
อืม เกือบ <laughs>
หนูยังว่าแล้ว
คิดว่ามีอันเดียว <laughs>
ฮะ
เท้าแห้งเบิด
ใช่
อิหยัง
คือบ่เอา
มันแห้งแล้ว
เอาแหงก็ไปแซ่น่ะมันก็ขึ้นแต่ว่า
อืมนี่เนาะ
เอากูว่าหาก่อนนี่หาได้บ่ แน่มันขามมาอย่าง ถามได้ทางซ้ายยังมือ หาก่อน หาแล้วก็ขามมาพี่บัดนี้ไปเอาไปหาเบื้องน่ะตั้งแต่มันยั่ง ดอดตาเขา
รอดตา ป้านี่ยังสิรอดตาเขาอยู่ เฮ็ดแม่มีเสีย อืม คันเบิดหน้าเด้อ ขนเต็ม บ่ได้ อ้าว อันนี้อิหยังนี่ จุจี ไปเลยไปเลย ชีวิต อืมตีนก็เป็นแผล ไม่ใช่ โอ้ย ไปเลยไปเลยเอาเนาะท่านผู้ชมมาฮอดนี้เราก็สิได้อำลาพาจาก ไปแล้วเนาะ ก็จะได้กลับแล้วเออ บ่ยังบ่เจียง ก็บ่มีหยังหลายเนาะก่อนอื่น ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ NongLat นำแหน่เด้อ เมื่อย ร้อนมาก โอ้ยจนตื่น พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย